สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ OverGame เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Snoopy POP นะครับ มาดูครับ เริ่มต้นก็ เล่าเรื่องก่อนเลยนะครับว่าเป็นยังไง Snoopy นะครับ วันที่สดใสของ Snoopy วันหนึ่งเกิดมีเครื่องบินบินหล่นลงมา โอ้ย เป็นยังไงล่ะ บ้านพังเลยครับ โอ้โห โดนเครื่องบินชนนะครับ โอ้โห Snoopy เสียใจมากเลยนะครับ เพื่อนของเขาต้องไปอยู่ในฟองอากาศนะครับ ต้องไปช่วยนะครับผม ทำยังไงดี ไปแก้แค้นกันดีกว่า ไปเลยครับ Snoopy POP นะครับ สามารถ connect กับ Facebook ได้นะครับผม กดไปที่ Play เกมนี้ก็เป็นเกม Puzzle นะครับ Save all the bird นะครับ เก็บนกมาให้หมดนะครับ ยิงไปเลยครับ เราก็เลือก ทิศทางนะครับ สีม่วงกับสีม่วงครับไปสีฟ้ากับสีฟ้าครับ ยิงไป ได้ bird แล้วนะครับ สีเขียวกับสีเขียวนะครับ สีม่วงกับสีม่วงครับ สีฟ้ากับสีฟ้า ง่ายๆครับ สีเขียวกับสีเขียวปั๊บ ช่วย bird ได้หมดแล้วครับผม โอเค เรียบร้อย ไปที่ด่านต่อไปครับ นี่ได้3ดาวเลยนะครับเนี่ย ไปด่านที่2ครับผม ไปเลยครับ มา ปุ๊บ ไม่มีสีที่ต้องการนะครับผมทำยังไง เปลี่ยนสีได้นะครับเราคลิกที่สีนี้เพื่อสลับกันนะครับผม สีแดงกับสีแดงครับ สีเหลือง สีเหลืองไม่มีทำไง โอ้นี่วิธีนี้ครับมันเด้งได้ นี่ครับ เด้งไปป๊าบมา วิธีนี้นะครับ สีแดงกับสีแดงครับ สีเหลืองกับสีเหลืองนะครับผม สีแดงใช้วิธีเด้งชิงครับ เรียบร้อยครับ จบ เป็นยังไงครับ เล่นง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ เราไปลองเล่นกันดูนะครับผม สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store นะครับ ไม่ว่าจะใช้ Android หรือว่าใช้ iPhone ก็ตามนะครับ หรือไม่ก็เป็น iPad ครับ ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผม โหลดเลยนะครับผม Snoopy POP กดที่ บับเบิ้ลสีเหลืองนะครับ เพื่อชาร์จพลังนะครับ กด ปั๊บ กดตรงนี้นะครับปุ๊บโอเค ใช้ Kite Power นะครับ ปุ๊บไปเลย โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด สุดยอด ป้าบ เราสามารถชาร์จพลังได้ทางด้านซ้ายนะครับ ก็เก็บได้นะครับผม ปั๊บ ไปกด พลังได้ครับ กดตรงนี้ครับปุ๊บใส่พลังเข้าไป ยิงตูม โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอดแต่สีเหลืองไม่มีถ้าเปลี่ยนสีฟ้าดีกว่า สีฟ้ากับสีฟ้านะครับ สีเหลืองไม่เอาเอาสีม่วงครับสีม่วงกับสีม่วงเรียบร้อย จบจนได้นะครับสุดยอด3 ดาวเหมือนเคยนะครับ ไปด่านที่4กันต่อนะครับผม ด่านที่4นะครับ ไปเลย เกมนี้ก็น่ารักทีเดียวนะครับเป็น Snoopy นะครับรู้จัก Snoopy ไหมเอ่ย เด็กๆน่าจะไม่รู้จักนะครับผมเป็นตัวการ์ตูนสมัยก่อนนะครับ เก็บดาวนะครับ เก็บดาวมาครับ สีเหลืองกับสีเหลือง ป๊าบเก็บดาวมาครับโอเค สีแดงกับสีแดง เอานี้ไปเลยกดใช้พลังปุ๊บ เลือกเลยเลือกตรงนี้เลือกตรงไหนดี เลือกตรงนี้ดีกว่าป๊าบพัง เรียบร้อยสีเขียวมา สีเขียวครับป๊าบ สีแดง มา สีส้มนี้มาให้มันหล่นลงมา หล่นลงมา สีฟ้านี้สีเขียวจะหล่นด้วยน่าเห็นไหมครับ ไง ตรงนี้ ได้แล้ว ใช้พลังดีกว่า มาขอพลังหน่อย ปุ๊บมาเรื่องเลยครับเลือกเลย ตอบเลยตอบไปตรงนี้ปั๊บ เรียบร้อย จบครับแหม สุดยอดครับ3 ดาวอีกแล้วไป ด่านที่5ครับ ไป วันแรกครับได้ของรางวัลมา เก็บสะสมได้นะครับ ไปครับ โอ้โหด่านนี้ยาวขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วยนกให้ได้ครับ power ด้านซ้ายก็ เราต้องเติมนะใช้20เหรียญนะครับเพื่อเติมพลัง ถ้าต้องการให้เขาช่วยนะครับเราก็ลองดู ช่วยแล้วเติมไปแล้ว ปั๊บเติมไปเลย นี่แน่โอ้พังสุดยอด ยิงเข้าไป สีเหลืองยิงเข้าไป สีม่วงยิงเข้าไปตรงนี้ ต่อกัน ต่อกันอ๋อเมื่อกี้สีชมพูนะครับดูผิดนะครับผม ไปตรงนี้เลยเรียบร้อย มาลงมา ลงมา มันจะเด้งไหมจริง ไปไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ รู้ไหม ได้ไหมไม่ได้ครับ เอาเล่นธรรมดาดีกว่าเล่นง่ายๆดีกว่าครับเล่นง่ายๆ เล่นแบบง่ายๆนะครับผม เล่นง่ายดีกว่า ป้าบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย กด next ครับ กด next ไปด่านต่อไปครับด่านที่ 6 เหมือนเดิมครับช่วยนกออกมาให้ได้นะครับ ช่วยนกออกมาให้ได้ทุกตัวนะครับผม มา ปุ๊บเหมือนเดิมครับ โอเคคราวนี้ต้อง ยิงหลบไปที่ก้อนหินเพื่อทำลายก้อนหินนะครับก้อนหินเนี่ย ไม่ได้ครับต้องหลบยิงไปทางนี้ ปั๊บ ก้อนหินพังไปแล้ว ปั๊บ ช่วยนกออกมาให้ได้ ช่วยนกออกมาให้ได้ โอเค ไม่มีต้องเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีเหลือง สีเขียว สีม่วง มา สีม่วงสีม่วงอีก สี เปลี่ยนสีส้มครับ สีส้มก้อนหินร่วงมาแล้วเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ สีเขียวไม่ได้ สีม่วงครับเป็นสีม่วง สีม่วงสีเขียวนี้ สีเขียว สี ส้ม สีส้มเด้งตรงนี้ได้ครับเด้งตรงนี้โอ้ไม่ผ่าน ไม่ถึง เอาใหม่ครับยิงสีม่วงก็ได้ครับหล่นหมดแน่นอนอยู่แล้ว โอเค เจ๋งมากครับ3ดาว ไปต่อครับ ด่านต่อไปด่านที่7นะครับผม ด่านที่7ไปต่อ สามารถ ปลดล็อกได้นะครับตัวละครต่างๆมากมายของสมมติ Snoopy นะครับ เก็บเพื่อเพิ่มพลังได้นะครับ super kite นะครับ นี่ยิงไปที่ตรงนี้ครับเพื่อ super kite โอ้ทำลายเรียบร้อย ไปครับ ยิง super kite super kite โอ้ โหสุดยอดครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ ก้อนหินออกก่อน ยิงที่ตรงนี้ super kite โอ้โห ยิงไปที่สีฟ้า ยิงที่สีเหลือง super kite ทำลายซะโอเค super kite อ้าวไม่ได้ เอานี้ก่อน ไม่โดน super kite super kite 2อันต่อกัน3อันต่อกันโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหสุดยอด combo ครับ super kite 3อันต่อติดต่อกันนะครับผมโอเคไปครับ ไปที่ด่าน8ครับผม มาด่าน8ด่านที่8โอ้โหยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย ยาวมาก โอเค ก็ใช้ตัดเชือกครับตัดเชือกออกปั๊บโอเค ตัดเชือกออก โอเค ตัดออกเลยชนกัน create จริงๆครับคนทำเกมนี่สีม่วงชนกับสีม่วง ตัดเชือกสีส้มออก ตัดเชือกสีส้มออกปั๊บสีม่วงมาชนกันโอ้โหสุดยอดจริง super kite มาแล้ว super kite ไปเลย super kite ตูมโอ้โหสุดยอดครับจบ เป็นยังไงบ้างครับ Snoopy POP นะครับ ไปโหลดกันได้ครับ ที่ Play Store หรือ App Store นะครับผม ไปครับด่านที่ 9 ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวนกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะครับ ไปครับ หัวใจก่อน ยิง super kite ก่อน super kite โอ้ทำลายนี่เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด ไปตัดเชือกมาครับ ตัดเชือกมาแล้วก็ต่อกันต่อกันต่อกันแหม เหมือนโดมิโนเลยครับผม เรายิง super kite กันดีกว่า super kite ตูมตูมโอ้โหน่าเรียบร้อยโอ้โห สวยงามสวยงาม สวยงามจริง เราไปตัดตรงกลางดีกว่าจะเด้งทั้งสองข้างแหม เอา super kite สักอันเอ้ยเดี๋ยวใช้นี่ดีกว่า ไปเลยครับตรงกลาง ตรงกลางเลย ป้าบ แปลไม่ได้ผลเอา super kite ตรงนี้ดีกว่า ไปเลยครับตูม ยังไม่จบยังไม่จบ ไม่จบ ป้าบ เป็นโอ้ ทำงานทีนี้ ทำไงล่ะ เปลี่ยนดีกว่าเป็นสี เฉยๆเป็นสีฟ้าจะจบ จบเลยครับสุดยอด แน่นอนจริง แน่นอนจริงๆเลย โอ้โห ได้3ดาวครับมา โอเคอันนี้ด่านอะไรเอ่ย Defeat the Red Baron นะครับ Defeat the Red Baron โอ้เจอบอสครับ เจอบอสครับเราต้อง ชนะเครื่องบินตัวนี้ให้ได้ครับผม Defeat the Red Baron Clear the propeller and hit the Red Baron นะครับ เคลียร์ อุปสรรคให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ยิงเครื่องบินให้กระจุยไปเลยมา ทำบ้านเราพังได้ยังไง ยิงโดนไหม ยิงโดนไหมโดนไปแล้วครับสุดยอด มาใหม่ครับยิงไปแล้ว1เหลืออีก2นะครับ เหลืออีก2ต้องยิงให้ได้นะครับ ป้าบ สีแดง สีแดง สีส้มอันนี้ยิง นี่แน่ สองครั้งมาแล้วครับ อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย อยู่รอบแล้วครับ อยู่รอบเรือเหรอ อยู่รอบๆเลยเหรอ อยู่รอบๆเลยเหรอ นี่ใช้พลังเลย ยิงไปเลย พัง ตูม มาเครื่องบิน โดน สุดยอดร่วงลงมาซะ ร่วงลงมา โอ้โห เพื่อนลงมาแล้วครับ เพื่อนลงมาแล้ว โอ้โห กอดกัน น่าชื่นชมจริงๆ ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะ Snoopy ช่วยเพื่อนออกมาได้แล้ว ไปที่ด่านที่ 11 ต่อนะครับผม เราไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง มีจดหมายนะครับ ไม่มีจดหมายจากเพื่อนนะครับ มี map นะครับ สามารถดู map ได้ ว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ map แรกเรายังไม่จบเลยครับมี60 ด่านนะครับ มีทั้งหมด กี่ด่านเอ่ยไปดูกัน โอ้โห มีเยอะมากครับ มีเยอะมาก สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับผม มีน่าจะมี 88 ด่านนะครับ 88 ด่าน โอ้โห เล่นกันมันเลยนะ นี่ครับ setting นะครับ ก็สามารถ ไปดูรางวัลได้กับ leaderboard นะครับ ว่าเราอยู่ที่เลเวลอะไรนะครับ โอ้โห แต่ละคนนี่ 1,760 นะครับผม โอ้โห เยอะมากครับ ดูคนอันดับที่ 1 ก่อน อันดับที่ 1 โอ้โห 999 ครับผม แม่เจ้า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Snoopy POP นะครับ เราสามารถหาโหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับสำหรับ iOS และ Android นะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ